นี่คือรั้วชายแดนของประเทศไทยในวันนั้นที่ทำให้ชาวเขมรในวันนั้นเกิดความโกลาหลและสับสนมึนงงเป็นอย่างมากในการล้อมรั้วของประเทศไทย จึงทำให้ชาวเขมรโกรธแค้นเป็นอย่างมาก และทำให้ชาวเขมรร้องไห้ทั้งประเทศ และเรียกร้องความน่าสงสารของตัวเองไปทั่วโลกนั่นเอง นี่คือผลกรรมที่เห็นทันตาที่ได้กระทำต่อชาวไทยทั้งประเทศ เพราะชาวเขมรส่วนใหญ่ไม่เข้าใจและไม่ได้รับข่าวสารหลังจากการเจรจาหยุดยิง ไม่ว่าจะเป็นทหารไทยหรือทหารเขมรให้หยุดทันที อยู่จุดไหนก็อยู่จุดนั้นนั่นเอง จึงเป็นเหตุให้ชาวเขมรถึงกับรับความจริงไม่ได้ ทั้งๆ ที่รู้ว่า
ทหารไทย
ควบคุมพื้นที่ได้เป็นส่วนใหญ่นั่นเอง แต่ชาวเขมรอ้างโน่นอ้างนี่ว่าเป็นพื้นที่ของตน เพราะยังไงก็ไม่สนโลก ไม่สนใจใคร ไม่สนกฎหมายใดๆ นั่นเอง จึงใช้กฎหมู่อยู่เหนือกฎหมาย เพื่อกดดันเจ้าหน้าที่ทหารไทยของพวกเรานั่นเอง และนี่คือเรื่องราวของผลกรรมที่ได้เห็นทันตาของชาวเขมร ที่ได้กระทำต่อชาวไทยอย่างชัดเจน ในการรุกล้ำพื้นที่อธิปไตยของประเทศไทยนานนับ 40 ปี เขมรร้องไห้ในวันนี้ หวังว่าเขมรจะคิดได้ ที่ได้กระทำต่อคนไทยในวันนั้น คนไทยก็ร้องไห้แบบนี้เช่นกัน แต่คนไทยไม่ได้กระทำผิดต่อชาวเขมร ฟ้ามีตาจึงทำให้เห็นในวันนี้อย่างชัดเจน แต่ชาวเขมรจะมองไม่เห็นสิ่งนี้ นั่นก็คือคนไทยผิดเสมอนั่นเอง